คุณผู้ชมคะสลับมาดูเรื่องของการเคลื่อนย้ายช้าง เจ้าช้างสีดอหูพับที่ล้มระหว่างที่มีการเคลื่อนย้าย กลุ่มคนรักช้างก็ไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ต้องการให้อธิบดีของกรมเนี่ยลาออกเลย เพราะมองว่าการที่ช้างล้มนั้นเป็นการทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้นระหว่างการเคลื่อนย้ายค่ะ นี่เป็นอีกจุดหนึ่ง
ครับ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประชาชนกลุ่มคนรักช้างมารวมตัวกันเรียกร้องความยุติธรรมให้กับช้างสีดอหูพับที่ล้มระหว่างการเคลื่อนย้ายของทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานัดรวมตัวกันที่กรมนี่แหละค่ะนำโดยนายกิติคุณ พลวันประธานองค์กรจัดสวัสดิภาพจิตอาสารักสัตว์ไทยคุณศิรณัฐ สก๊อตนักอนุรักษ์หรือว่าคุณทราย สก๊อตคุณเดือนเต็ม สาลิตุลตัวแทนศิลปินนักแสดงเรียกร้องว่าที่ช้างล้มไปต้องมีคนรับผิดชอบเชื่อว่าเป็นผลมาจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และทีมสัตวแพทย์ที่ทารุณกรรมสัตว์เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ค่ะ
จนเมื่อช่วงสายครับนายสุขีบุญสร้างผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าพร้อมด้วยนายสัตวแพทย์ภัทรพล มณีอ่อนหรือว่าหมอล็อต นะก็ได้เดินทางมานะครับมีการเชิญแกนนำสิบคนไปหารือในห้องประชุมเพื่อรับฟังข้อเรียกร้องตลอดการหารือกว่าหนึ่งชั่วโมงครับกลุ่มคนรักช้างเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือความผิดพลาดร้ายแรงจึงมีจุดยืนเรียกร้องให้นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลาออกจากตำแหน่งรับผิดครับนะรวมถึงทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนครับ
และขอให้หยุดเคลื่อนย้ายสัตว์ป่าทุกกรณีและหยุดการทำหมันช้างรวมถึงให้มีการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ที่ดินผืนป่าบริเวณพื้นที่ช้างสีดอที่พักอาศัยอยู่ว่ามีการบุกรุกสร้างรีสอร์ทหรือตัดต้นไม้ทำลายป่าหรือไม่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ